ท่านผู้ชมคะ Highway Today ประจำสัปดาห์นี้เราไปติดตามการตรวจวัดน้ำหนักแบบเคลื่อนที่ของกรมทางหลวงกันค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบแป๊บนึงนะครับใส่มาเท่าไหร่16 ตันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองทดสอบแป๊บนึงเพลาที่2เลื่อนรถได้เลย
นี่คือการปฏิบัติงานจริงของเจ้าพนักงานทางหลวงในการออกหน่วยชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่หรือ Spot Check เพื่อป้องกันปัญหารถบรรทุกหลบเลี่ยงสถานีตรวจสอบน้ำหนักถาวรซึ่งการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทางหลวงได้รับความเสียหายค่ะ
เหตุผลที่เรามาดำเนินการจัดตั้งจุด Spot Check นะครับจุดประสงค์ก็เพื่อจะบำรุงรักษาทางหลวงนะครับหากปล่อยให้รถบรรทุกน้ำหนักเกินวิ่งเป็นจำนวนมากก็จะทำให้ถนนจะพังก่อนที่เราออกแบบเอาไว้นะครับการปฏิบัติงานเนี่ยก็จะทำอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำประชาชนมั่นใจได้เลยครับว่ากรมทางหลวงไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับเรามีมาตรการป้องกันอยู่แล้วนะครับหากมีการฝ่าฝืนโดยไม่เข้าด่านชั่งหรือสถานีตรวจสอบน้ำหนักเราก็จะมีตำรวจทางหลวงซึ่งปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงอยู่แล้วเนี่ยก็จะไล่ติดตามนะครับเพื่อที่จะนำมาเข้าชั่งอีกรอบหนึ่งนะครับหากน้ำหนักเกินเราก็จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการ จัดตั้ง Spot Check นะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องชั่งแบบเคลื่อนที่นะครับก็จะเป็นแผ่น2แผ่นนะครับถ้าท่านเห็นสังเกตเห็นจะมีแผ่น2แผ่นอยู่2ข้างนะครับจะวางอยู่พอดีกับล้อรถนะครับจะให้รถเหยียบทีละเพลาทีละเพลาทีละล้อนะครับแล้วก็จะบันทึกน้ำหนักทีละเพลาไปนะครับจนครบทุกเพลานะครับแล้วเครื่องก็จะเป็นเครื่องประมวลผลซึ่งเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับจะบันทึกทุกเพลาแล้วก็จะประมวลผลให้เลยว่ารถคันนี้น้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับเกินตามกฎหมายที่กำหนดหรือไม่นะครับ
กรมทางหลวงโดยสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถบรรทุกในการบรรทุกน้ำหนักตามอัตราที่กฎหมายกำหนดเพื่อความถูกต้องยุติธรรมและยืดอายุการใช้งานของทางหลวงค่ะ